สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ ลูกไก่ ตัวเทาๆนี้เป็นลูกเจ้ารูปหล่อนะครับ แม่เป็นมังกรดำ เอ็ม สิบหก ส่วนพวกนี้เป็นลูกเจ้าสามตันสองตัวนะครับ มังกรดำนะครับ อัปเดตความสมบูรณ์ สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ จะเข้าเดือนแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ส่วนออกมาใหม่วันนี้ ลูกแม่ดำใหญ่นะครับ ได้หกตัว สีดำๆเนี่ยนะครับ ลูกเจ้ารูปหล่อนะครับ มีน้อยนะครับ ได้แดดแดดอะไรไก่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยพันหลักนะครับ แต่ลูกแข้งดีนะครับ แม่นี้นะครับ เช็คมาสามเที่ยวนะครับ สามชุดนะครับ นี่ตีกันเองนะครับ ซัดกันเอง รอดูตอนโตนะครับ ผมเก็บไว้หมดนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวผู้ทั้งหมดนะครับ มีตัวเมียตัวเดียวนะครับ นี่ก็เริ่ม เริ่มสวยแล้วนะครับ กลางคืนอากาศหนาว ไก่ก็จะซึมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวโดนแดดเดี๋ยวก็หายนะครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สายตีจริงนะครับ สายใช้งานจริง พี่น้องที่แบ่งไปก็ ถือว่า พึงพอใจนะครับ แบ่งไปแล้วก็กลับมาเอาอีกเหมือนเดิม ตามสโลแกนนะครับ นี่เราเช็คตอนเป็นหนุ่มนะครับ น่าจะอีกสองเดือน สวยมากนะครับ ไปแล้ว โอเคครับ พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ฝากติดตามในกลุ่มด้วยนะครับ หากอยากเห็นข่าวสารอย่างชัดเจนก็ติดตามในกลุ่มไลน์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ